Everything changes.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลและนักลงทุนทุกคนทุกท่านเลยครับ วันนี้จะเจอกับนัทครับ และโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันอังคาร สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้อาจจะดูเบาๆไปสักนิดหนึ่งครับ แต่บอกเลยว่าถ้าหยิบถูกคู่หยิบถูกตัวครับ รับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ ยังคงมีโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจและก็เหมือนเดิมวันนี้หยิบยกเอามาฝาก สาม คู่ครับ ตั้งใจคัดสรรเสียเหลือเกินครับสำหรับหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับ ส่วนใครมองว่า สาม คู่นี้เอ๊ะมันน้อยจนเกินไป อยากได้มากกว่านี้รวมไปถึงตัวที่นักกล้าการันตีให้ครับ ก็เปิดใจเพิ่มเพื่อนแอปสีเขียวใต้รูปโปรไฟล์ในคอมเมนต์หรือว่าด้านล่างคลิปนี้ที่นัดทิ้งไว้ให้ได้เลยครับสำหรับ สาม คู่นี้ครับตั้งใจอย่างที่นัทบอกครับวิเคราะห์และคัดสรรเอามาฝากก็เป็นเกมใหญ่ๆหนึ่งคู่ครับแล้วก็ยังมีลาลิก้าสเปนสองอีกสองคู่สำหรับคู่แรกครับเราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลอิตาลีครับครับซึ่งเป็นเกมระหว่างยูเวนตุสครับค่ำคืนวันนี้เองเนี่ยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างไกอารีครับแนวต้านวันนี้แน่นอนครับว่าอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสเงื่อนไขวันนี้ครับบังคับชนะห่างด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดครับสำหรับคู่นี้มองจากแนวต้านเจาะลึกไปดูกระแสภายในรวมไปถึงภาพรวมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำครับคู่นี้ขออนุญาตครับแนะนำให้กัดฟันครับไปที่ผู้มาเยือนอย่างกายารีได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างยูเวนตุสครับได้เปรียบทุกมุมจริงๆไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของตัวนักเตะระบบทีมประกอบกับเป็นเกมในบ้านรวมถึงฟอร์มช่วงหลังก็ดูดีกว่าครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปในเรื่องของ Head to Head เองครับห้าเกมหลังสุดที่เคยเจอกันเนี่ยมีเพียงหนึ่งเกมเท่านั้นครับที่ยูเวนตุสสามารถเอาชนะผู้มาเยือนอย่างกายารีด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดได้ครับเพราะฉะนั้นสำหรับค่ำคืนวันนี้นัดมองว่าเกมฟุตบอลอิตาลีครับแบบนี้ครับกายารีเนี่ยสู้สุดใจอย่างแน่นอนครับอาจจะบุกมาเป็นรองเยอะก็จริงแต่มองว่าวันนี้ถ้าจะเพลี่ยงพล้ำหรือว่าพลาดท่าครับให้กับเจ้าถิ่นอย่างยูเวนตุสก็จะเป็นการแพ้แบบเบียดๆเท่านั้นไม่ถึงสองเมล็ดไม่ถึงแนวต้านที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนครับขออนุญาตกัดฟันครับไปที่ผู้มาเยือนอย่างกายารีได้เลยครับคู่ที่สองครับเราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนสองครับเป็นเกมระหว่างซาราโกซาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรียอัลโอเบโดครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มครับแนวต้านครับอยู่ที่เจ้าถิ่นอย่างซาราโกซาครับเงื่อนไขวันนี้ถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งแต่หากซาราโกซาเองครับเปิดบ้านเก็บสามคะแนนได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับแนวต้านเปิดมาแบบนี้ไม่ค่อยมีความชัดเจนเจาะลึกไปดูภาพรวมเข้าไปดูกระแสภายในครับนัดแนะนำครับให้ยืนผู้มาเยือนอย่างเรอัลโอเบโดได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างซาราโกซาครับภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเมื่อเปรียบเทียบกับผู้มาเยือนอย่างโอเบโดเกมล่าสุดของซาราโกซาเองเนี่ยก็เพิ่งแพ้กับเอบามาสองประตูต่อหนึ่งครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเรอัลเบโดครับต้องบอกว่าสองเกมหลังสุดเก็บชัยชนะติดต่อกันมาถึงสองเกมติดเกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านครับเอาชนะกานาดาไปสองประตูศูนย์วันนี้ รับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ความสม่ำเสมอนัดยกให้เรอัลโอเบโดดูดีกว่าวันนี้ครับบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับมีหนึ่งแต้มเป็นอย่างน้อยหรือเผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับบุกมาเก็บสามคะแนนจากซาราโกซาเลยก็เป็นได้สำหรับคู่นี้ให้เชียร์ผู้มาเยือนครับอย่างเรอัลโอเบโดได้เลยครับ คู่ที่สามครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนสองครับเป็นเกมระหว่างคอร์โดบาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเออิบาสำหรับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มครับแนวต้านอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างคอร์โดบาเงื่อนไขวันนี้ต้องเปิดบ้านครับบังคับชนะเท่านั้นครับก็ถ้าจบเสมอตัวชาถ้าชนะถึงจะได้เฮแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับโมเมนตัมแบบนี้แนวต้านแบบนี้เข้าไปดูภาพรวมเจาะลึกไปดูกระแสภายในนัดแนะนำครับให้ยืนเจ้าบ้านอย่างคอร์โดบาได้เลยครับภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเออิบาดีกว่านะครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเอบาเก็บชัยไปถึงสามแต่เจ้าบ้านอย่างคอร์โดบาครับห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการเนี่ยเก็บชัยชนะไปเพียงหนึ่งเกมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ครับที่คอร์โดบาได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองเนี่ยมาก็มักมีฟอร์มที่ดุดันแล้วก็แข็งแกร่งใช้ได้ครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเอบาภาพรวมอาจจะดูดีกว่าก็จริงครับแต่ปัญหาหลักครับการรับบทออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาห้าเกมหลังสุดในบทเกมเยือนดีที่สุดคือเสมอหนึ่งเกมครับและแพ้ไปถึงสี่เกมวันนี้โมเมนตัมเนี่ยแอบเอ็นเอียงเจ้าบ้านอย่างคอร์โดบาวันนี้ในบ้าน ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและมีโอกาสสูงมากที่แนวต้านแบบนี้ครับคอร์โดบาจะอาศัยความได้เปรียบที่เล่นในบ้านเบียดเอาชนะผู้มาเยือนอย่างเออิบาได้ครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ยืนเจ้าบ้านอย่างคอร์โดบาได้เลยครับสามคู่หน้าช่องวันนี้ จัดหนักจัดเต็มกันได้เลยครับให้มองไปที่กายารี เรียอัลโอเบโดและคอร์โดบาครับจัดหนักจัดเต็มครับแล้วก็ใครที่อยากได้มากกว่านี้ตามมาเจอกันในบ้านครับสำหรับค่ำคืนนี้เหมือนเดิมครับขอให้ทุกท่านเนี่ยเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขเฮงๆปังๆครับและจะเจอกับนัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ